นี่ครับ วันนี้ผู้ใหญ่บ้านพามาเบิ่งบอลครับ อันนั้นสนามนี่ เกาหลีกับเกาหลีเตะกันครับ ครับ มาเบิ่งสนามนี่ครับ อันนี้ไทยครับ เตะกันครับ นี่ครับ อีกสนามนี่ซ้อมกันครับ จบไปแล้วครับ นั่งพัก นะครับ มาเบิ่งสนามนี่ครับ ครับ ระหว่างคลองดันกับสิงห์สัมพันธ์ครับ ครับ บรรยากาศ สกอร์เท่าใดแล้ว สกอร์เท่าใดแล้ว จักศูนย์แล้ว เท่าใด 2-2 หมดเวลา ตอนนี้สกอร์ 2-2 ครับ สิงห์สัมพันธ์กับคลองดันเนาะ บ่แม่นไทบ้านเนาะ ไทบ้านเดียวกัน อ๋อ ทั้งไทบ้าน สกอร์เสมอ 2-2 ครับ ตอนนี้ เกือบครึ่งแรกครับ อ้าว ครึ่งสองกันตอนนี้ แสดงว่าจบแล้วครับ มาถ่ายบ่ทันครับ เสมอ 2-2 ครับ จบแล้วครับ สกอร์ 2-2 ครับ นี่ครับบรรยากาศสนาม เทิงภูเขาครับ บรรยากาศดี ครับ ข้างบนเนี่ย เกาหลีครับ จบแล้วครับสนามนะ 2-2 เบิ่งบรรยากาศครับ นี่ครับอีกสนามหนึ่ง นี่ครับอีกสนามหนึ่งบรรยากาศ เทิงเขาผมกำลังเฮ็ดสนามอีกครับ ครับพาเบิ่งบรรยากาศ ครับ ขุดเสาเป็น ไอ้ขุดเขาเป็นพุ่นนะ เขาเป็นลูกๆ ครับ
มีเดิมพันนะ โอเค เดี๋ยวยิงได้ให้พี่กี่ลูก ให้เท่าไหร่
ลูกละตัว
นี่ครับ
ถ้าพี่ยิงไม่เข้าให้เลย
ยิงไม่เข้าก็เสียตัว
นี่ครับทีมงานเฮา กดจักรพันธ์นี่วะ นี่บักแม่นน้อย
วิดีโอ
เดี๋ยวจะลงให้
สวัสดีครับ
ให้ลง YouTube ให้ ให้ลงใน YouTube ให้ ให้วิดีโอ นี่ครับทีมงานเฮาครับ น้องหน่อย
ต้อม ต้อมหน้าเป่าเลย
น้อย ประตูครับ มือหนึ่งครับเนี่ย มือหนึ่ง
ก็คือไอ้นิ้วตำแหน่งเก่า น้อยไปเล่นริมซ้าย
ผู้จัดการทีมครับ ผู้จัดการทีมประดิษฐ์
น้อยไปเล่น
ซาซา
ริมซ้าย แม่นเล่นตำแหน่งเก่าริมขวา ครับผม ไอ้นิ้ว
แค่นั้นนะเจ้า
ฮะ ไอ้นิ้ว ให้นัดไปทางบน นิ้ว มันซ้อมที่ชุดใหญ่กัน ให้น้องมันน่ะ ให้หนึ่ง ให้หนึ่ง
นะครับ นี่คือเป็นการซ้อมกันครับ
กองกลางสองตัวก็คือแบงค์กับอะไรเนี่ยเสี่ยมกันเขากันไม่ด้วย
นี่ครับ ซ้อมครับ
เอาไม่ด้วย
สนามหนึ่งเขาเตะจริงครับสนามหนึ่งเขาเตะเดิมพันครับ
สามตัวไอ้เนี่ย ลงไปเลยลงไปเลย
จบแล้วครับ
เนี่ย
ระหว่างทีมไทยบ้านกับสิ่งสัมพันธ์
เอาไม่ด้วยเมื่อกี้เนี่ยเข้าไปบอล
เสมอกัน 2-2ครับมันหนึ่งกันสนามล่าง
สามตัวนี่เขาอยากเห็นตอนสามตัวนี่เห็นมันได้ ครับผมตำแหน่งคือตำแหน่งเขา
เสมอเสมอ 2-2
ตัว มาส้นไงครับผมตัวมาเรื่องมาส้นเนี่ยเจ้าเดี๋ยว ไป บอลลูกนึงเขาไปใส่แม่ลูกไม้น่ะ บอลลูกไม้แม่ใส่ในกระเป๋าไปเห็นนะ
นะครับคลิปนี้ก็ฝากไปสำหรับกันครับนี่คือเป็นการมาซ้อมกันซื้อครับ ประลองฝีมือครับ ครับ
หาเนี่ยหาเนี่ย เสียเนี่ยเขาซื้อมา
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอย่าจะทายให้เบิ่งอีกครับ ครับสวัสดีครับ